สวัสดีครับทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวภูไทพาเลาะนะครับ ครับวันนี้ก็เป็นอีกวันนะครับที่ได้มาอยู่ที่ ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคม 2567 นะตอนนี้เวลา 10 นาฬิกา ดูครับ บรรยากาศทางด้านในของธรรมอุทยาน คือญาติโยมสาธุชนเยอะมากนะ ตอนนี้หลวงปู่ก็ได้เข้าพักผ่อนแล้วนะฮะ วันนี้บรรยากาศ ดีด้วยนะไม่ร้อนนะ ญาติโยมสาธุชนก็ค่อนข้างเยอะนะวันนี้เป็นวันหยุดนะ ดูครับ เยอะมากนะครับวันนี้ นี่คือแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นครับที่อยู่ตรง ศาลาหน้าท้าศาลาท้าวเวสสุวรรณหน้าศาลาท้าวเวสสุวรรณกับ ลานพญานาคตรงนี้นะฮะ เยอะนะฮะดูบรรยากาศ ตอนนี้ 10 โมงนะครับ ก็ถือว่าเป็นการมาอัปเดตธรรมอุทยานในรอบหนึ่งสัปดาห์นะครับพาชมบรรยากาศ ทางด้านในนะครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูทางด้านในกันครับผม
ท่านนี่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับแล้วก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ
นี่คือบรรยากาศทาง ด้านหน้ากุฏิหลวงปู่นะครับซึ่งตอนนี้หลวงปู่ก็ได้เข้าไป พักผ่อนแล้วนะครับ ญาติโยมสาธุชนก็ เยอะนะฮะตอนนี้ก็ พากันออกไปด้านนอกเกือบหมดแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงแล้วนะครับ หลวงปู่ต้องเข้าพักผ่อนแล้วนะครับ
รถหมายเลขทะเบียน บใบไม้ม
ครับนี่คือบรรยากาศทางด้านในตรงจุดที่หลวงปู่ ออกมาต้อนรับ ศรัทธาญาติโยมนะฮะ หลังจากที่ หลวงปู่ได้เข้าพักผ่อนแล้วครับ บรรยากาศทางด้านในก็ จะประมาณนี้ครับญาติโยมสาธุชนก็กำลังทยอยกันออกไป ด้านนอกนะครับ ก็เยอะพอสมควรนะฮะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่ ร่วมบุญกฐินนะฮะจะมีบุญกฐิน ร่วมบุญกฐินสามัคคีธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลานะครับ ในวันที่5ที่ ในวันที่6 6 7นะครับ6 7พฤศจิกายนนะครับผม นี่ฮะ ร่วมบุญ กันได้นะครับ ทางด้านข้างของตรงข้ามกับ ศูนย์พระเครื่องของหลวงปู่เองนะครับอยู่ทางด้านหน้าโรงครัวนะครับผม นี่ครับ ร่วมบุญกฐินสามัคคีธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ ในวันที่6ที่7พฤศจิกายนนี้นะครับผม ซึ่งต่อจากวัดพระธาตุหมื่นหินนะ วัดพระธาตุหมื่นหินก็ จะมีมหากฐินในวันที่1ถึง3พฤศจิกายนแล้วก็ ต่อด้วยธรรมอุทยานก็วันที่6ที่7พฤศจิกายนนะครับผม ก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะมาร่วมบุญกันได้นะฮะแล้วก็มาร่วมงานกัน ในวันเวลาดังกล่าวนะครับได้ทั้งสองที่นะครับที่ วัดพระธาตุหมื่นหินและธรรมอุทยานนะครับ ก็ขอเชิญร่วมบุญกฐินกองละ499 บาทนะครับ บุญกฐินของธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ ซึ่งจะ จัดขึ้นในวันที่6ที่7พฤศจิกายน 2567 นี้นะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะฮะ มาร่วมบุญกฐินกองละ499 บาทกันได้นะ นี่ครับผมวันนี้ก็ เป็นวันที่27นะครับ27ตุลาคม2567นะ นี่ครับ คือสามารถร่วมบุญกันได้นะฮะ มีญาติโยมสาธุชนก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ตอนนี้หลวงปู่ได้เข้าไปพักผ่อนแล้วนะครับผม นี่คือบรรยากาศทางด้านในนะครับ นี่ครับ ญาติโยมสาธุชนก็เยอะนะฮะ ร่วมบุญกันได้นะครับ ทีนี้ก็ตามกำลังศรัทธานะครับ นี่ครับผม ครับตอนนี้ผมก็ได้เดินออกมาจากทาง ด้านในบริเวณ ตรงที่หลวงปู่ออกมาต้อนรับศรัทธาญาติโยมนะครับ เดินออกมาทางด้านนอกแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ตรง ลาน พญานาค หน้าศาลาท้าวเวสสุวรรณนะฮะเดี๋ยวผมจะเดินออกไปชม บรรยากาศพาไปชมบรรยากาศทางด้านนอกนะทางด้านนอกธรรมอุทยานนะครับทางด้านนี้นะครับ ซึ่งที่เห็นอยู่นี้ก็เป็น ซุ้มประตูพญานาคนะครับผม ซุ้มประตูพญานาคที่จะเข้ามาทางด้านในของธรรมอุทยานนะฮะ ก็สวยงามมากนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ทางด้านในนะ เดี๋ยวจะพาไปชม ทางด้านนอกของธรรมอุทยานกันนะครับผม ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมออกมายืนอยู่ทางด้านหน้าของธรรมอุทยานนะตรงที่เป็นซุ้มประตู จะถ่ายดูซุ้มประตูกันก่อนนะเนี่ยซุ้มประตูของธรรมอุทยาน มีพญานาคสองตัวสีทองกับสีขาวนะครับ สวยงามมากนะครับผม นี่ฮะญาติโยมสาธุชนก็ กำลังทยอยออกมาทางด้านนอกนะฮะ นี่คือบรรยากาศ ที่ธรรมอุทยานในวันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคม 2567 นะครับผม นี่ฮะ คนเยอะนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยเป็นวันหยุดนะ แล้วก็อากาศไม่ร้อนด้วยครับวันนี้คนเยอะมากครับผม ครับตอนนี้ผมกำลังจะเดินออกไปทาง ด้านหน้า ลาน รูปปั้นหลวงปู่นะครับทางฟากถนนอีกทางฝั่งทางโน้นนะครับ วันนี้บรรยากาศดีครับครึ้มมืดฝนจะตกด้วยนะฮะ ไม่แดดเลยครับ ท้องฟ้ามืด สลัวไปหมดเลย ดูครับ ก็ผู้คนมากมายนะฮะผมวันนี้ เป็นวันหยุดด้วยนะครับผม นี่ร้านค้าร้านขายเยอะแยะฮะ นะครับ รูปปั้นหลวงปู่ทางฝั่งโน้นนะ เดี๋ยวผมจะพาเดินข้ามไปนะครับผม ไปชมว่า เป็นอย่างไรบ้างวันนี้ เนี่ยก็เยอะนะฮะวันนี้ ญาติโยมสาธุชนก็เยอะพอสมควรอยู่นะครับผม เห็นไหม วันนี้ไม่ร้อนด้วยนะครับ อากาศดีครับ ดูรถฮะ ทางโน้นมาจาก จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ คือมุ่งหน้าก็จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับทางฝั่งนี้นะ นี่ครับผม ฝั่งโน้นนะ ฝั่งโน้นมาจากจังหวัดมุกดาหารนะครับผม ฝั่งโน้นคือฝั่งที่มาจากจังหวัดมุกดาหารนะ บรรยากาศดีครับวันนี้ไม่ร้อนครับ เหมือนฝนจะตกครับผมบรรยากาศ เดี๋ยวเราเข้าไปตรง ลานรูปปั้นหลวงปู่กันครับผม ตอนนี้ผมก็เดินทางเข้ามาถึงตรงลานรูปปั้นหลวงปู่แล้วนะครับ ดูนะบรรยากาศตรงนี้ ก็ เยอะอยู่นะครับ วันนี้ญาติโยมสาธุชนก็ยังคงเยอะเช่นเดิมนะฮะ วันนี้เป็น วันที่ดีด้วยนะครับ ไม่ร้อนนะผม บรรยากาศ บริเวณลานรูปปั้นหลวงปู่ ก็จะ คึกคักไปด้วยผู้คนนะวันนี้ วันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคม 2567 นะครับผม เยอะอยู่นะฮะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ วันที่ 6 ที่ 7 พฤศจิกายน 2567 นี้ก็จะมีงาน กฐินนะฮะ งานกฐินณธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะฮะ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะฮะร่วมบุญกันในครั้งนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็ ในวันที่ 1 ถึง 3 พฤศจิกายน 2567 ก็จะมีงานมหากฐินที่วัด พระธาตุหมื่นหินนะฮะที่อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ แล้วต่อจากนั้นก็มาต่อกันที่ธรรมอุทยานในวันที่ 6 ที่ 7 นะฮะ ก็ขอเรียนเชิญ ญาติโยมสาธุชนทุกท่านนะฮะ ร่วมบุญกันในวันเวลาดังกล่าวนะครับ ได้ทั้งสองที่นะฮะในวันเวลา ที่ได้แจ้งไว้แล้วนะครับผม ครับตอนนี้ผมก็เดินออกมาจากทางด้าน ลานรูปปั้นหลวงปู่ มาทางฝั่งธรรมอุทยาน อีกครั้งหนึ่งนะฮะตอนนี้คือ บรรยากาศทางด้านหน้านะครับก็จะมี พ่อค้าแม่ค้า ร้านค้าร้านขายนะฮะมากมายนะครับ อยู่ทางด้านหน้ามีขายหลายอย่างนะหลากหลาย ทั้งน้ำดื่มทั้ง ของอยู่ของกิน เนี่ย นี่คือบรรยากาศทางด้านหน้าของธรรมอุทยานนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบจะ 11 นาฬิกาแล้วนะครับผม มีทั้ง วัตถุมงคล ข้าวต้มขนมเยอะแยะนะฮะของอยู่ของกิน นะครับผม เลือกซื้อเลือกหาก็ได้นะฮะไม่ต้องกลัวหิวนะ ก็จะมีตังซื้อนะฮะ นี่ ยาวไปนู่นนะ ตรงแถวโน้นเลย เยอะอยู่นะครับผม ดูครับ วัตถุมงคลก็อยู่ทางด้านหน้า ของธรรมอุทยานนี่ ก็มีเยอะนะ โน่นนะของอยู่ของกินก็ยาวไปถึงโน่นเลย มาเรื่อยๆนะผ่านประตู พญานาคมาทางฝั่งนี้ก็ มาเรื่อยๆนะครับ นะฮะ
ครับกาแฟไม่ใส่เกียร์ไม่ใส่น้ำตาลครับเชิญชิมครับมีถั่งเช่า 5% ครับเชิญชิมเลยครับ
มาเยอะๆได้ครับผม
เชิญชิมเลยครับ
โอ้มีเยอะนะฮะแล้วก็มาทางนี้นะฮะ จะเป็น ทางเลี้ยวเข้าไปลานจอดรถนะถ้าเรามาเรื่อยๆนะ นี่ฮะ จะมีป้ายบอกว่าลานจอดรถอยู่นะครับผม จะมี ทางเลี้ยวเข้ามาทางด้านข้างนะ ทางด้านข้างของธรรมอุทยานตรงนี้นะฮะนี่เข้าไปทางโน้น โน่นนะลานจอดรถจะเข้าไปทางด้านในนะครับผม ทางด้านโน้นนะ นี่คือถนนทางด้านข้างของธรรมอุทยานนะฮะนี่คือรั้วครับ รั้วของธรรมอุทยานเข้าไปนู้นก็จะเป็น ลานจอดรถนะครับผม ซึ่งจะเป็นลานจอดรถของธรรมอุทยานนะจอดรถฟรีนะครับผม อยู่ทางด้านหลังของธรรมอุทยานโน่นนะฮะ จอดได้หลายร้อยคันครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น ที่จอดรถของเอกชนนะฮะ ก็ จะเสียค่าใช้จ่ายคันละ40 บาทนะครับตรงนี้นี่นะ ถ้า เราจะเข้าไปจอดทางด้าน ลานจอดรถของธรรมอุทยานก็จอดฟรีนะครับผม แต่ถ้ามันเต็ม ก็ต้องจอด ตามลานจอดรถของเอกชนก็จะมีค่าใช้จ่ายคันละ40 บาทนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดู ลานจอดรถครับว่าเป็นอย่างไรนะครับผม เราเดินเข้ามาเรื่อยๆจน มาถึงตรงจุดที่เนี่ยตรงรถตำรวจเลี้ยวออกมานี่ตรงจุดนี้นะ ก็จะเป็นประตู เข้า ธรรมอุทยานอีกจุดหนึ่งนะฮะตรงนี้จะเข้าทาง ด้านข้างของธรรมอุทยานนะครับผมนี่ ประตู4นะโน่นครับ เข้าไปโน่นนี่ ตรงนี้จะเป็นจุดที่หลวงปู่ออกมาต้อนรับศรัทธาญาติโยม นี่ครับผม เข้าตรงนี้นะฮะ นี่ประตู4ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดู ทางด้านในของลานจอดรถตรงโน้นนะตรงจะมีป้ายบอกว่าลานจอดรถตรงโน้นนะ นั่นครับ เนี่ยตรงรถเลี้ยวเข้าไปเมื่อกี้นี่คือตรงลานจอดรถนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ประมาณเกือบเกือบ 11 นาฬิกานะครับ ดูครับบรรยากาศลานจอดรถ ตอนนี้ก็ พอจะมีที่ว่างให้จอดอยู่นะฮะ นี่ครับ นี่คือ บริเวณลานจอดรถ ของทางธรรมอุทยานนะครับผม จอดได้น่าจะ 200-300 คันอยู่นะครับผม นี่ฮะ ถ้ามา ช่วงเวลา 2 โมง ลานจอดรถนี่น่าจะเต็มทั้งหมดนะฮะ ถ้าเลย เวลา 4 โมงเช้าไปน่าจะ มีที่จอดว่างเยอะพอสมควรนะอย่างเช่นตอนนี้นะ ก็สามารถเข้ามาจอดได้นะจอดฟรี นะครับผมนี่คือ ลานจอดรถของ ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับผม ถ้าตรงนี้เต็มนะฮะถ้าลานจอดรถตรงนี้เต็ม ก็ยังมีอีกสถานที่หนึ่งเนี่ยที่สามารถเข้ามาจอดได้ คืออยู่ ด้านหลังต่อไปอีกตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดู ก็สามารถ เข้ามาจอดได้นะ ก็ ไปทางนี้ เข้ามาในลานจอดรถแล้วก็มา ทางด้านทิศตะวันออกนี่ฮะ ก็จะมี ทางเข้าไปตรงลานจอดรถที่เป็นลานดินตรงนั้นนะเห็นไหมครับ ทางลานดินทางฝั่งนี้ ตรงที่ เลยจาก พลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์เนี่ยมา ทางนี้นะก็จะเป็น ลานจอดรถที่เป็นลานดินนะครับอยู่ทางนี้นะเห็นไหม นะครับ ทางนี้ก็มาจอดได้เช่นเดียวกันนะครับผม นี่ฮะกว้างนะ ที่เห็นกำลังก่อสร้างนี้คือห้องน้ำนะครับ นี่ฮะ ห้องน้ำนะครับตรงนี้ นี่คือ ลานจอดรถอีกที่หนึ่งนะฮะ ซึ่งอยู่ติดกันกับลานจอดรถที่เป็นพื้นซีเมนต์นี้นะ แต่ทางนี้ยังไม่ได้ เทพื้นนะยังเป็นลานดินอยู่นะครับผมก็สามารถเข้ามาจอดได้นะ หรือจะขับเลย มาทางตรงนั้นถนน ที่พาเข้ามาตอนนั้นก็ได้นะครับผม ก็เข้ามาจอดได้เช่นเดียวกันครับแล้วแต่สะดวกเลยครับผม สำหรับวันนี้ผมบ่าวภูไทพาเลาะ ก็จะขอจบ การ รายงานพาชมบรรยากาศ บริเวณธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม